สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับวันนี้ผมพามาชมแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตของตำบลหนองพันจันทร์นะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งในเขตที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีมันสำปะหลังนะครับปลูกเช่าอยู่ในพื้นที่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะให้เขาเช่าต่อก็ได้นะครับแล้วก็ด้านหลังทางด้านฝั่งนู้นนะครับเราจะเห็นนะครับว่าจะมีวิวภูเขาสวยงามเลยทีเดียวนะครับรับรองว่าที่นี่ครับที่สวนผึ้งเนี่ยมาซื้อแปลงที่ดินแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนระดับความสูงจากน้ำทะเลที่ดินแปลงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามเมตรตกช่วงกลางคืนเนี่ยอากาศก็จะเย็นนะครับถนนนี้นะครับเป็นถนนหินคลุกนะครับต้องบอกว่าที่ดินของเราเนี่ยติดกับถนนหินคลุกเนี่ยความยาวตรงนี้นะครับผมอันเนี้ยทั้งหมดสามร้อยยี่สิบเมตรถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงด้านเนี่ยเป็นด้านฝั่งทิศตะวันตกใช่ไหมครับแต่ว่าด้านหน้าทางด้านฝั่งนู้นนะครับทางด้านฝั่งทิศใต้ทางด้านนั้นอ่ะคือเป็นถนนลาดยางเราได้หน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อย หกสิบเมตรนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอย่างที่เห็นเลยไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับน้ำประปาก็ต่อจากเพื่อนบ้านนะครับผมแล้วแปลงแปลงนี้นะครับแนวขอบเขตเนี่ยเราจะดูง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าของเราจะปลูกไร่มันอยู่ตามแนวชายชายครับมันจะเป็นแนวเขตป่าดูกว้างใหญ่ใช่ไหมครับที่ดินแปลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเนื้อที่สามสิบสามไร่หนึ่งงานกับอีกหกสิบเจ็ดตารางวาแต่ว่าราคาเนี่ยถูกครับซื้อได้ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับผมเนี่ยครับมาจนถึงแนวดงยางตรงด้านบริเวณจุดนี้เลยนะครับผมแล้วตรงด้านเนี่ยก็จะเป็นถนนสาธารณะเข้าไปข้างในเนี่ยยังมีเพื่อนบ้านอีกนะครับดูจากสายไฟแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นหลังคาได้นะครับจากตรงนี้ด้านท้ายทางด้านนู้นนะมันจะมีลำห้วยอยู่ไม่ถึงแปลงของเรานะแต่ว่าเราสามารถที่จะเดินน้ำจากลำห้วยผ่านถนนสาธารณะแล้วเอาขึ้นมาทางด้านตรงนี้ก็ได้นะครับผมแปลงเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของวิวเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวสิทธิ์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นครุฑเขียวนะครับนสสามกซื้อขายได้หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าคุณจะไปจดจำนองที่ธนาคารใช่ไหมครับเขาก็ยินดีเขาก็รับนะครับหรือว่าคุณไปเข้ากลุ่มธกสเนี่ยคุณสามารถไปยื่นกู้มาทำการเกษตรมาปลูกสร้างบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่านสสามกเนี่ยจะเป็นน้องๆโฉนดแล้วแล้วก็ตรงด้านเนี่ยเราจะเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นวิวภูเขาใช่ไหมครับแล้วทางตรงเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นเนินขึ้นไปขึ้นไปไปหาตรงถนนลาดยางตรงด้านเนี่ยเราเห็นแล้วนี่คือทางด้านฝั่งทิศตะวันออกแปลงที่ดินเราติดถนนทางด้านฝั่งทิศตะวันตกใช่ไหมครับด้านหน้าทิศใต้ที่เป็นถนนลาดยางอยู่ทางด้านนู้นนะครับผมก็ก็จะมีเพื่อนบ้านเดี๋ยวฝั่งนี้ครับจะเป็นไร่สับปะรดนะครับคนแถวเนี้ยส่วนมากแล้วเขาก็จะทำอาชีพแบบมันสำปะหลังแล้วก็สับปะรดนะครับแล้วก็มีวิวภูเขาให้ได้เห็นเป็นแบบนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าวิวภูเขาเนี่ยเกือบรอบด้านมองย้อนกลับไปเราจะเริ่มเห็นภูเขาและทางด้านฝั่งนู้นนะครับและที่เนี่ยก็จะเริ่มเห็นสายไฟชัดแล้วแล้วก็จะเริ่มเห็นหลังคาบ้านเรือนของผู้คนแปลงแปลงนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยครับผมข้อพิเศษของเขาเนี่ยคือได้ถนนถึงสองด้านโดยที่ด้านฝั่งถนนลาดยางจะเป็นด้านทางด้านฝั่งทิศใต้ หน้ากว้างประมาณราวๆหนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นถนนหินคลุกเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งของทิศตะวันตกนะครับผม โดยที่ทางด้านฝั่งนี้นะครับจะมีหน้ากว้างเข้าไปเนี่ยถึง สามร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ สามสิบสาม ไร่ หนึ่งงานกับอีก หกสิบเจ็ด ตารางวา ราคาเพียงแค่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น เท่านั้นต้องบอกว่าเราสามารถที่จะรวมกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับมาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็มาแบ่งกัน เพราะว่าด้วยความที่ว่าหน้ากว้างเนี่ยมันได้เปรียบในเรื่องของแหล่งน้ำอย่างที่บอกว่าเราสามารถดึงจากลำห้วยผ่านถนนสาธารณะเข้ามาได้ หรือเราจะสามารถเจาะบาดาลเพิ่มเติมก็ได้ แปลงแปลงเนี่ยการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแปลงเนี่ยจะใกล้กับเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ เพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้น และถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะไปตลาดไปโรงพยาบาลสวนผึ้งใช่ไหมครับ ระยะห่างกันเนี่ยประมาณราวๆสิบเอ็ด กิโลเมตร ถ้าเกิดว่าเรามาจากถนนเพชรเกษมนะครับผม ถนนเพชรเกษมเนี่ยเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยประมาณราวๆสัก ห้าสิบสาม กิโลเมตร แล้วถ้าเกิดมาจากกรุงเทพผมวัดที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ จากกรุงเทพมาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น แปลงแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าวิวเขาเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเนี่ยครับจะเห็นได้เลยว่าเขาโอบล้อมตั้งแต่ทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกทางด้านฝั่งนู้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปจรดทางด้านทิศใต้สวยงามมาก และจังหวะของช่วงของแปลงนะครับ เวลาที่เราเดินจากท้ายแปลงขึ้นมาด้านหน้าตรงถนนลาดยางเนี่ยเขาจะเป็นเนินค่อยๆขึ้นสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ถือว่าแปลงนี้นะครับเป็นจุดทำเลที่ดี คือน้ำก็ไม่ท่วมนะครับ แถมแปลงที่ดินเนี่ยก็เสมอกับถนนด้วย แล้วลักษณะเป็นเนินนะครับ เราทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นวิวเขาได้จากแปลงของเรา ต้องบอกว่าแปลงเนี่ยมันมีความสวยงามมากๆเลยนะครับผม ข้างในของแปลงเนี่ยจะเป็นลักษณะของดินทรายนะครับ เพราะว่าพื้นที่เขตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับผม และในส่วนของทางด้านหน้าของเรานะครับ แปลงที่ดินของเราอ่ะจะมีแนวเขตอยู่ทางด้านบริเวณจุดนี้นะครับ ที่เห็นไร่มัน ส่วนตั้งแต่พงหญ้าตรงนี้เป็นต้นไปจนถึงตรงช่วงบริเวณถนนลาดยางนะครับ ตรงช่วงเนี่ยจะเป็นเขตของถนนทางหลวงเขานะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับตรงด้านเนี่ยมันยังเหลือความกว้างของไหล่ทางอีกเยอะมาก มีโอกาสมากๆเลยนะครับ ที่ทางด้านเส้นเนี่ยครับเขาจะพัฒนาเป็นถนนสี่เลนในอนาคต แล้วก็สังเกตได้นะครับว่าทางด้านฝั่งนู้นนะครับ เราจะเห็นเป็นวิวเทือกเขาเลยนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับผม อันนี้ความยาวเนี่ยจากนี้ไปนะครับประมาณ หนึ่ง ร้อยหกสิบ เมตร ก็ถือว่าได้หน้ากว้างติดถนนเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วแถวนี้นะครับในเรื่องของเพื่อนบ้านนะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ทางด้านฝั่งตรงข้ามนะครับอยู่หลายหลังคาเรือนเลยทีเดียว ไฟฟ้านะครับผ่านเป็นไฟฟ้าสามเฟสไฟฟ้าแรงสูงนะครับแล้วก็น้ำประปาก็ผ่านนะครับมาทางด้านฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็จะเห็นเป็นมีวิวภูเขาเช่นกันถนนเส้นเนี่ยถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าเหมาะสำหรับการที่จะซื้อมาไว้ทำเกษตรในอนาคตนะครับปลูกป่าก็ได้ทำเป็นบ้านพักรีสอร์ทก็ได้นะครับผมบ้านพักตากอากาศได้หมดเลยคนที่สนใจนะครับผมอยากให้ได้ลองเข้ามาชมแปลงที่ดินกันจริงๆนะครับในที่ผืนนี้นะครับต้องบอกว่ายิ่งเดินเข้ามาด้านในแปลงนะครับแล้วก็ช่วงหน้าๆนะครับต้องบอกว่ายิ่งสวยงามมากๆนะครับเพราะว่าตรงด้านจุดเนี้ยเราจะอยู่บนเนินสูงนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ slope ลงไปข้างล่างพื้นที่ข้างล่างที่เป็นของแปลงคนอื่นนะครับเขาจะอยู่ต่ำกว่าเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาปลูกสร้างบ้านพักตากอากาศหรือว่าทำประเภทพวกรีสอร์ทนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีบ้านใครนะครับมาบังวิวทิวทัศน์ของบริเวณแถวนี้นะครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับสามารถติดต่อไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าทีมงานคุณขวัญและคุณเจนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในครั้งถัดไปนะครับเพื่อจะได้มาดูแปลงนี้กันส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับท่านสามารถกดเข้ามายังทาง ไลน์ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ก็ได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะชวนเพื่อนมาซื้อกันเพราะว่า สามสิบสาม ไร่กว่าเนี่ยราคาเพียงแค่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น ถือว่าถูกนะครับแล้วก็ได้ติดกับเส้นถนนลาดยางแบบนี้ด้วยมีถนนสองด้านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย